ยอบมาเที่ยวเอ้ยยอบมาเที่ยว วันนี้เราพากันมาที่วัดมหัตตมังคลาราม ชาวหาดใหญ่รู้จักกันแล้วไหมถ้ายังไม่รู้จักไปแลกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้โบเรามาอยู่ในรายการยับ
ยบมาเที่ยว ครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดมาตมงคลคลาราม หรือเรียกสั้นๆว่าวัดหาดใหญ่ใน เราอยู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้เราอยู่กันที่นาพระนอนเราจะไปนิมนต์อาจารย์เกียรติมาให้สัมผัสในครั้งนี้ครับ ไป ครับวันนี้เรามาอยู่ที่นากุฏิของพระอาจารย์เกียรติแล้วครับ
เพราะฉะนั้นวัดมหาตมังคลารามนี่ นะเดิมเนี่ย ชื่อว่าวัด หาดใหญ่ธรรมิการาม นะหาดใหญ่ธรรมิการาม แล้วเปลี่ยนมาเป็นวัดหาดใหญ่ใน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดมหัตตมังคลาราม วัดมหัตตมังคลารามหรือว่าวัดหาดใหญ่ในแห่งนี้ นะ เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. สองสี่แปดสี่ นะหลังในสมัยนั้นเนี่ยเกิดสงคราม หลวงปู่ องค์นี้ ชื่อว่าหลวงปู่พระมงคลพฤกตาจารย์ หรือก่อนหน้านั้นท่านครองสมณศักดิ์เป็นพระครูชื่อว่าพระครูวิจิตรพรหมวิหาร ในขณะนั้นยังดำรง นะเป็นพระมหาคลิ้งอัฏฐจาโร นะได้ศึกษาอยู่ที่ วัดเลียบสงขลา นะเมื่อสงครามขึ้นที่แหลมสงขลา นะเขาก็ให้ พระเณรเนี่ยกลับบ้าน นะวันบ้านของท่านอยู่ที่ท่าเมนอยู่ที่บางกล่ำฝั่งโน้น อันการที่จะเดินทางเนี่ยสมัยก่อนไม่มีรถ ก็ต้องใช้ท่าน้ำนี้นะที่ที่ข้างโบสถ์เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าท่านะก็คือท่าที่คอยไว้ขึ้นเรือ ที่จะกลับไปบางกล่ำจากไปฝั่งโน้น ท่านก็ได้มาพักนะปรากฏว่ามาแล้วเนี่ยเรือเนี่ยออกเสียก่อน นะชาวบ้านก็เลยนิมนต์ท่าน ได้พักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนตอนนั้นยังเป็นป่ายางยังเป็นสวนยางอยู่ นะเมื่อยังเป็นสวนยางแต่ก็มีศาลาอยู่ให้พระสงฆ์ท่านพัก รุ่งเช้านั้นก็คือเจ้าของที่เนี่ย ก็ได้มาปรารณาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ขอถวายแผ่นดินผืนนี้เนี่ย ให้สร้างเป็นวัด นะภายในคืนเดียวก็ตัดสินใจกันอย่างฉับพลัน หลวงปู่ท่านก็รับนะก็เลยเริ่มลงมือในการสร้างวัดขึ้นมา ทีนี้การสร้างพระนอนตรงนี้เนี่ย ท่านจะให้คนมาเลมาสร้างให้เสร็จก็ได้ แต่หลวงปู่ท่านไม่อยากที่จะได้ พระที่เป็นปูน แต่ท่านอยากได้หัวใจคนหาดใหญ่คนสงขลาเราคนหาดใหญ่เราทุกคนได้มามีส่วนร่วม ก็เลยตั้งเป็นสมาชิก นะ ตั้งเป็นสมาชิกทุกบ้านเนี่ยเป็นสมาชิกสร้างพระนอนหมด บริจาคกันเดือนละบาท เดือนละบาทเพราะฉะนั้นใครที่ญาติใครที่อยู่ในหาดใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ที่ร่วมสร้างพระนอนทั้งนั้นเขาสั่งสมบุญ นะเพราะฉะนั้นเดือนละบาทเดือนละบาทบ้านละบ้านละบาทบ้านละบาทต่อเดือน นะจะต้องเอามารวมกันแล้วก็สร้างพระนอน นะหลังจากนั้นก็ขึ้นมาเป็นเดือนละห้าบาทนะ หลังสุดนี้ก็คือเดือนละสิบบาทนะนะเดือนละสิบบาท หลวงปู่ก็สร้างพระนอนนี้ขึ้นมา
โอ้โห ชาวหาดใหญ่นี่เขาน่ารักกันมากๆเลยนะคะ ช่วยกันบริจาคคนละบาทสองบาท เพื่อให้ได้พระนอนที่ใหญ่มากขนาดนี้พวกเรานะคะ ขอร่วมบริจาคด้วยนะคะ
กี่ภพชาติพรากเขาจากกันไปแต่สายแน่นมันบ่เสื่อมมนคลายทุกถ้อยคำรำพัน บอกหา ยังดังก้องในใจ แม้วันเวลาที่พัดผ่านฤดูกาลเปลี่ยนเวียนและหมุนไป พอได้
ไม่
เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลยนะคะ แบบอืมเหนื่อยมาก
ฮาโรยเหนื่อยกันขนาดนี้พากันไปที่นี่เลยค่ะ ร้านลุงติง ร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าข้าวแกงเด็ดเดี๋ยวเราไปแลกเลยค่ะ
หาดทรายและคลื่นตามทะเล ทำให้ฉันลื่นทรงตัวไม่ค่อยที่อยู่ และเมื่อเธอยื่นเข้ามา ดวงตาเธอว่า Are you okay ได้ฟังระทบ on our face เรามองเห็นนกนางนวลที่ไกลที่สุด แล้วไหลเธอซบลงมาบนบ่า It makes me feel so great.
ตอนนี้นะคะเราก็อิ่มทางบุญแล้วก็อิ่มทองแล้วด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ผ่านมาที่วัดหาดใหญ่ในนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะกินร้านลุงติ๊มด้วยนะคะ
ว่าลุงติ๋มนะครับ
ร้อยมากเลยค่ะรับประกันค่ะนี่เลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คุณครับ